ถึงบ้าน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาพ่อแม่พี่น้องมาดูการ ดัด เอ่อการทำที่ดัดปลอกเหล็กแบบบ้านๆครับนี่ครับ เศษเหล็กแผ่นเหล็กที่เราใช้แล้วสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ อ่ามาดูครับวิธีการ ก็ตอนนี้ก็เป็นเศษ เหล็กตัว C ครับเหล็กบีมครับเนี่ยตัว C นี่ครับ อ่าแล้วก็นี่ครับ นำเหล็ก เก้ามิลครับมาตัดนี่ครับมาตัดแล้วก็เชื่อมเอาระยะปลอกว่าจะเอาสามนิ้วหรือสี่นิ้ว อ่าส่วนตัวนี้ก็ที่กำลังเชื่อมอยู่ก็เป็นปลอกขนาด สามนิ้วครับอ่าสามนิ้วส่วนตัวถัดไปตัวนั้นก็ใช้ปลอกประมาณสี่นิ้ว
โจรเหรอ
นี่ครับสี่นิ้ว นี่ครับมาดูวิธีการทำ นี่ครับง่ายๆการทำที่ดัดปลอก เอ่อแบบบ้านๆนี่ครับแต่ได้ผลจริงครับเอาไปใช้หน้างานไซต์งานได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ครับ ก็ ถ้าใครอยากทำไปใช้งานก็ลองดูตามคลิปครับอันนี้ก็เป็นไกด์ไลน์ครับเป็นแนวทางเนาะพ่อแม่พี่น้องก็นำไป ทำได้ก็อาจจะมีวิธีการที่ที่ดีกว่านี้แล้วก็อาจจะมีวิธีวิธีการที่ดีกว่านี้แต่วันนี้ก็มา ทำแบบ step ง่ายๆครับนี่ครับแบบบ้านๆมาดูเดี๋ยวมาดูทดลองตอนนี้กำลังทดลองดัดอ่า
มันไม่ร้อนนะ
ดอกไม่มีครับตัวนี้ตัวดัดตัวนี้เป็นประแจเหล็กเก้ามิลกับเหล็กสิบสองมิลนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้เสียดายครับ <laughs> อืม อ้าวอนุอนุปลอกกี่มิลเนาะ
คาน
ปลอกคานโอ้นี่ครับทำปลอกคานด้วย <laughs> มันขนาดเท่าไหร่ปลอกคาน
สิบสิบยี่สิบ
สิบ
หรือก็หนึ่งจะปลอกละหก
นะ
ปลอกละห้าดาละหก
ออกหน้า
อันนี้สาม
เออสามสี่
ห้า กาซีละห้าบาท
เออได้ได้
ปลอกคานที่มันเล่นนะ
เออ เออปลอกคานทำเชื่อมไว้เลย อันนี้ก็จะทำปลอกคานเพิ่มให้ด้วยครับชุดหนึ่งครับ นี่ครับ ก็ต้องขอบคุณนี่ครับวิศวกรจำสุนทรักษ์ครับวันนี้
ห้า
ได้มาช่วย งานอุ๊ชิตับนี่ครับก็เราเป็นเพื่อนกันครับเรียนตั้งแต่สมัยเด็กเล็กด้วยกันมาจนจบแล้วก็มาทำงานนี่ครับก็ช่วงนี้สงกรานต์ก็กลับมาเที่ยวบ้านเกิดก็เลย มาช่วยอุ๊ชิตับยก นี่ครับออฟฟิศเล็กๆของอุ๊ชิตับแล้วก็มาทำนี่ครับตัวชุดดัดปลอก ไว้ให้ใช้งานด้วยครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ครับอ่าเดี๋ยว โอ้นี่ครับพี่น้อง
ว่าจาน
ส่วนเหล็กปลอกที่ผมเลือกใช้ผมใช้เหล็กปลอกขนาดหกมิลครับ ยี่ห้อที่ผมใช้ก็ ทาทาครับ ของโรงงานทาทาครับผมนี่ครับ ซื้อจาก บริษัท ไทยวัสดุนี่ครับ ก็เป็นเหล็ก หกมิลเต็มครับผมแม่พี่น้องใหญ่มากครับและก็แข็งแรงมาก เวลาผมจะหล่อเสาให้ลูกค้าก็มันก็จะมี ความเป็นมาตรฐานอยู่ในตัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเราใช้เหล็กปลอกที่มีขนาด ขนาดใหญ่มันก็สามารถรับแรงดึง แรงดึงแรง ของเสาได้นี่ครับรับน้ำหนักของเสาได้ดีนี่ครับถ้าเราใช้ขนาดเล็กก็การรับน้ำหนักการยืดหยุ่นของเสาก็อาจจะ
ใหญ่อันนั้นเราเคยแบบว่า
drop ไปหน่อย อาจจะ ประสิทธิภาพอาจจะ สู้เหล็กหกมิลไม่ได้นี่ครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ ทำปลอก ทำชุดดัด เหล็กปลอกง่ายๆแบบบ้านๆนี่ครับพ่อแม่พี่น้องเกือบเสร็จแล้วครับ นี่ก็กำลังทำประแจดัดครับนี่ครับ ใช้เหล็ก เศษเหล็กของเรานี่ครับพ่อแม่พี่น้องมาทำเป็นประแจดัด <laughs> มาดูวิธีการ
ចូលទេចូល
<laughs> เอา
ធៀបមើលសិនចូល
นี่กำลังเทสเอาเอา
ងាដេ
เอา
ងា ចូល ងានេះហ៎ហ្វីតហ្វីតហ្វីត
เลิศมึงลุงพังงาเหมือ นี่ครับดูวิธีการใช้ เศษเหล็กเก่าๆนี่ครับมาทำประแจดัด <laughs> เหล็ก สองหุ่น เนี่ย อืม
มึง
นะพอดีไหมลุงไหนลุงลองใส่เหล็กเมื่อกี้แบบเมื่อกี้ดิ
หนักเลย
<laughs> เอามาดูครับตอนนี้ก็กำลัง จะสาธิต เอา กำลังจะสาธิตวิธีการดัด
ដាក់ចូលមកជឿនចូលជឿនចូល
<laughs> ช่างหลายคนครับเอา
ក្តៅក្តៅ
กระเด้าไม่ได้จับ <laughs>
ទៅទួបអើយ ยังร้อน
นะให้ให้
มันร้อนอยู่
ให้ลุงจำลุยดูดิเอา มาดูวิธีการดัดครับนี่ครับทำเครื่องไม้เครื่องมือเองครับ
ร้อนมันร้อน
จึ๊บ บึ๊บบึ๊บบึ๊บนั่นไปแล้วครับ ไปแล้วครับไอ้ยะ เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับเอายะยะ ปึ๊บ มาดูดิ นี่ครับ ทำชุดดัดปลอกแบบบ้านๆครับ <laughs> วับโอ้ อ๋อที่จริงแล้วไอ้ตัวนี้เราต้องยึดไว้กับ
เออลูกปี
เหล็กครับนี่ครับเราต้องยึดนี่ครับเดี๋ยวก็ไปเชื่อม ยึดไว้กับเหล็ก นี่ครับ อ๋อ นี่ครับ ต้องเจียบากหน้ามันออก อ่าตอนนี้เอาแก้ไขนะครับเพราะว่าเหล็กมันกลมครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ถ้าเป็นประแจที่เราซื้อมามันจะเป็นบากเหลี่ยมแบบนี้ครับมันจะล็อก ของมันง่ายเลยนี่ครับมันจะเป็นบากเหลี่ยมแบบนี้ส่วนตอนนั้นจะเป็นเหล็กกลม นี่ครับเราต้อง แก้ไขอ๋อ ทดลอง
ซื้อเองใช้เองครับ
บางทีเรามีเศษเหล็กอยู่แล้วเราก็สามารถ ทำมาใช้งานได้ครับนี่ครับ มาดูครับเทคนิควิธีการนี่ครับ ทำที่ดัดเหล็กปลอกแบบบ้านๆนี่ครับ <laughs> นี่ครับเอา <laughs> ก็ ลองไปทำดูครับพ่อแม่พี่น้องรับรองว่ามีประโยชน์แน่นอนครับประหยัดต้นทุนด้วย ดีกว่าเราไปซื้อครับถ้าซื้อตกไปหลายพันเลยนะครับ อืม นะ มาดูวิธีการ
มันมีตัวจับมัน มันมีตัวล็อก
ลุงปันตัวเจือนโอ้ยเนาะ เจียนข้างในลุงเจียนข้างในเดลเวียเบมาเนี่ย เออ เอามีคนเหยียบให้แล้วครับ
เจ็บติดอ่ะ
ต้องเจียวเกิดทรง ทรงเหลี่ยมอ่ะ ที่ค้างเกิด อ่าแก้ไขก่อนครับตอนนี้มันยังลื่นอยู่ครับ อืม เอามาลุยต่อครับ เนาะ นี่ก็กำลังแก้ไขอยู่ครับตอนนี้ มันยังลื่นอยู่ครับ เอา เอา
ចលได้ ដាក់ចូលទូទៅវាចល
เหล็กนี่ก็หกมิลนี้ก็ค่อนข้างที่จะแข็งด้วยครับ เป็นเหล็กเต็มครับหนา
ดัดมัน โอ้เธอแทนดัด แล้วเละบีมวะคือเละบีมวะ
นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับดัดก็ปลอกนี้เป็นปลอกสี่นิ้วครับสี่คูณสี่เนี่ยครับ นี่ครับ วิธีการทำ ที่ดัดปลอกบ้านๆครับจากเหล็ก เศษเหล็กที่เรามีเหลืออยู่ <laughs> ในบ้านนี่ครับวันนี้ก็มีแท่นเหล็กบีมว่างผมก็เลยนำมา เอ่อ ทำเป็นฐานเป็นแท่นนี่ครับไว้เชื่อมดัดโอเคครับอุ๊ชิตับก็ขออนุญาตลาไปก่อนก็เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามอุ๊ชิตับด้วยนะครับสวัสดีครับผม